ก็คือคนส่วนน้อยที่แจกมาเนี่ยครับนะไม่กี่ล้านคนบางคนบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่เกี่ยวข้องนิดหน่อยนะครับมันก็เลยทำให้ไม่มีใครมาพูดถึงนะครับเรื่องเงิน 10,000 บาทเพราะฉะนั้นไอ้โอกาสที่รัฐนะฮะที่พยายามที่จะบอกว่า แจกเงินหมื่นเพื่อจะเอามาช่วยในเรื่องของในการที่จะ ให้มีการเลือกตั้งนายกอบจนะครับนะกลับว่าไม่มีนะครับนะไม่มีนะครับกระแสเบามากผมพยายามไปเดินที่ไหนพูดถึงเรื่องคน 10,000 บาทนี่ไม่มีใครพูดถึงตรงนี้เลยนะครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นมีคนพยายามจะบอกว่าถ้าไม่เลือกอบจนี่อาจจะไม่ได้ 10,000 หรืออะไรต่างๆนะฮะแต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับเนี่ยผมยืนยันว่าครั้งนี้นะครับกระแสนะที่เอาเงิน 10,000 บาทที่มาแจกก่อนหน้านี้ไม่มีความเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนไหวน้อยมากนะครับน้อยมากเพราะผมเองเนี่ยพยายามไปหาเสียงนะครับเดินหาเสียงก็มีคนที่อายุ6วัยที่เขามาช่วยเดินหาเสียงนะก็เป็นผู้สูงวัยทั้งนั้นนะฮะ60แล้วนั้นนะฮะ60ก็มีเนี่ยเพราะว่าเขาไม่พูดถึงเลยว่าไอ้ที่ได้เงิน 10,000 บาทกันไม่พูดถึงเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมแปลกใจนิดๆนะครับแต่ว่าพอมันวิเคราะห์แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของ มันมีกระแส รัฐบาลโดนเรื่องฝุ่น PM 2.5 นะครับเนาะ ไปด้วยก็ได้นะครับและอีกอย่างก็คือ อดีตนายกทักษิณท่านก็เคลื่อนไหวนะพูดเรื่องที่ ไปพูดหาเสียงที่ศรีสะเกษนะครับนะเป็นข่าวดังมากกว่านะครับเนาะเป็นข่าวดังโด่งดังมากกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการยึดพื้นที่นะครับนะในการเลือกตั้งนายกอบจนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นข่าวที่ทำให้รัฐบาลนะครับนะ ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวนะครับโดยเฉพาะนายกอุ๊งอิ๊งไม่ได้อยู่ในสื่อนะครับมีสื่อน้อยมากนะครับมีแต่วันนี้เรื่องวันนี้หรือเมื่อวานก็ไม่รู้จำไม่ได้เรื่องมาออกแถลงข่าวนิดนึงนะครับว่าทำอะไรแล้วก็มีการฝุ่นหรือพยายามจะมาพูดถึงเรื่อง รู้สึกจะเป็นนโยบายแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออะไรสักอย่างนะครับนะก็ยังไม่ปังเท่านะครับไม่ปังเท่าตอนนี้แหละทุกหัวแหลงกลับมาโฟกัสกันที่ นายกอบจนะครับนะอีกนะครับนะโดยเฉพาะนายกอบจพรรคประชาชนตอนนี้นะผมบอกนะ มันตีตื้นขึ้นมานะครับนะอย่างที่ผมเคยบอกว่าอาทิตย์สุดท้ายนะถ้าเกิดกระแสมันกลับมาขึ้นมานะครับมันก็จะกลับขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้เรื่องกระแสนายกอบจเนี่ยจากที่แรกนะครับคนที่บอกว่าไม่ได้เลยเนี่ยนะครับหรือใครที่บอกไม่ได้แน่นอนหรือนักวิชาการก็บอกบางคนบอกไม่ได้เลยได้เต็มที่ก็ที่หนึ่งตอนนี้ขยับตัวเลขหมดแล้วนะครับนะขยับตัวเลขหมดแล้วนะครับแม้กระทั่งเนชั่นที่บอกว่าไม่มีตอนนี้ขยับมาอยู่ที่6ที่เลยนะครับนะอาจารย์พี่ชายนะครับเนาะของนิด้านะขยับมา7ที่แล้วนะครับนะ ลองดูนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมภายในอีก 2-3 วันนี้นะครับผมบอกแคมเปญของพรรคประชาชนที่ พยายามที่จะให้